เด็นนี้มีความเคลื่อนไหวของกทมนิดนึงนะคะ ก็มีการระดมเจ้าหน้าที่เนี่ยไปฉีดวัคซีนให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่กรุงเทพนะคะ โดยเป็นวัคซีนซิโนฟาร์ม จะฉีดให้บริการที่ศูนย์บริการสาธารณสุข สิบสอง จันเที่ยงเนตรวิเศษ เขตบางคอแหลม แล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบเอ็ด วัดธาตุทอง เขตวัฒนาด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการลงพื้นที่นะคะของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครวันนี้ท่านไปเปิดศูนย์พักคอยเขตบางกอกน้อย เพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านไปตรวจความพร้อมศูนย์พักคอย เพื่อส่งต่อเขตบางกอกน้อย เพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ที่บริเวณวัดศรีสุดารามวรวิหาร โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร สำนักการแพทย์ สำนักอนามัย สำนักเขตบางกอกน้อย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลจากนั้นก็ได้เปิดบริการประชาชนนะคะ ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาที่ผ่านมา สำหรับศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตบางกอกน้อยจะใช้พื้นที่นะคะ คืออาคารบริเวณชั้นหนึ่งของศาลาวิจิตรรัตนสิริวิไล จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยรอการส่งต่อผู้ป่วย หรือ Community Isolation รองรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจรับรองว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อแยกผู้ป่วยออกมาจากบ้าน นำมาพักคอยที่ศูนย์ รอการนำส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล โดยศูนย์แห่งนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน เก้าสิบ เตียงค่ะ แบ่งเป็นชาย ห้าสิบห้า เตียง หญิง สามสิบห้า เตียง โดยผู้ป่วยโควิดที่เข้าพักในศูนย์พักคอย จะได้รับการดูแลประเมินอาการอย่างใกล้ชิด จากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพ รวมทั้งศูนย์บริการสาธารณสุข ซึ่งจะทำให้การคัดกรองอาการและดูแลผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะ โดยทางศูนย์เตรียมพร้อมสถานที่วัสดุอุปกรณ์และของใช้ที่จำเป็น รวมทั้งระบบกล้อง ซี ซี ที วี เสียงตามสาย และสถานที่ทิ้งขยะติดเชื้อ โดยมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นผู้บริหารจัดการผู้ป่วย ปัจจุบันศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตบางกอกน้อย เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด แห่งที่กรุงเทพมหานครได้จัดตั้งขึ้น โดยกรุงเทพมหานครมีเป้าหมายในการจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อในพื้นที่ หก กลุ่มเขต ครบ ยี่สิบ ศูนย์นะคะ เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดและติดเชื้อของคนในครอบครัวและชุมชน ซึ่งจะทยอยเปิดให้ได้เร็วที่สุดค่ะ